กินบุฟเฟ่ต์มันต้องสะใจแบบนี้ฮะไปฮะนี่กุ้งแม่น้ำ อือหือ <laughs> ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องนี่กุ้งแม่น้ำเน้นๆโอ้โหนี่เป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ฮะลงไปเลยฮะสารพัดหอยหอยนั้นลงไปด้วยเออ
แล้วให้ดูหมึกเขาอันนี้ก็คือตักได้เองไม่อั้นเลยนะ
เออมาเป็นตัวๆแบบนี้เลยจ้ะลงไปเลย
ไปจ้า
เออ
กินน้ำซุปหม่าล่ามันต้องมีไส้เป็ดแบบนี้เลย
เออลงไปเลยแม่เทไว้อย่างเดียวจะหยิบขึ้นได้ไหมเนี่ยทีเนี้ย
ให้ดูตัวหนึ่งเดี๋ยวเธอ
นี่โอ้ยอันนี้เนื้อเน้นๆนะนี่โอ้ แม่ยืนอ่ะแม่ยืนเออเออนั่นแหละเออ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่พัทยากันนะจะพามากินบุฟเฟ่ชาบูปิ้งย่างกันที่เนี่ยคนละสองร้อยสิบเก้าบาทคือกินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเลยนะมีทั้งหมูเนื้อซีฟู้ดของกินเล่นคือจัดเต็มมาก
นี่ฮะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมุมมามซุกี้นะฮะอันนี้เขาจะเป็นเจ้าดังจากบางแสนเลยเนาะเธอเนาะ
ใช่คือดีใจมากเขามาเปิดที่พัทยาแล้วไม่ต้องไปไกลแล้ว
เฮ้ยเธอสูงไม่ถึงนี่หว่ากินฟรีว่ะเธอเฮ้ยกินฟรีกินฟรีเออกินฟรี
จริงๆจริงๆอยู่แค่นี้นะ
เออกินฟรีเลย <laughs> ได้วะเนี่ย
คือที่เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสามราคานะทุกคนนี่อย่างสองหนึ่งเก้าอ่ะก็จะมีทั้งเนื้อหมูแล้วก็ซีฟู้ดซีฟู้ดจะมีเป็นกุ้งขาวกับปลาหมึกสดนะ
อ่านี่ฮะหรือว่าใครอยากกินกุ้งแม่น้ำนะกุ้งแม่น้ำแบบจัดเต็มนะฮะแบบบุฟเฟ่นะครับหอยแมงภู่นิวซีแลนด์เนาะเนื้อก็เพิ่มขึ้นมาเนาะสามหนึ่งเก้านี่อันนี้จะมีเป็นเนื้อใบพายเสือร้องไห้เนื้อหนอกอะไรแบบนี้ด้วยแต่วันนี้เราจะกินนี่เลยจ้ะสี่สองเก้าอันนี้คือเต็มคาราเบลสุดเลยเนาะนี่ฮะเขาจะมีเป็นเนื้อออสเตรเลียนะครับนี่ให้ดูมีทุกส่วนนะทุกคนนี่ฮะแล้วก็จะมีเป็นชีสฟรีสั่งได้ไม่อั้นสั่งได้เรื่อยๆเนาะ
ใช่แล้วสี่สองเก้าคือจะได้ทั้งเตาปิ้งย่างแล้วก็เตาชาบูเลย
อ่าน้ำซุปเขาจะมีให้เลือกหกแบบนะมีน้ำซุปใสน้ำซุปดำต้มยำหม่าล่านะครับน้ำทงคัตสึแล้วก็เห็ดหอมเนาะ
และอย่างสี่สองเก้าคือรวมน้ำ refill แล้วนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราพาไปดูของกินเล่นกันไหมให้ดูของทอดเขาฮะนี่อืไก่ทอดมาชิ้นใหญ่ๆนะฮะเขาจะมีหมดเลยนะมีเป็นนักเก็ตเฟรนช์ฟรายไส้กรอกฮอทดอกอะไรแบบนี้นะก็จะมีเป็นชีสบอลนะนี่ฮะอ่าจัดเต็มแบบนี้เลยทุกคนนี่แล้วดูอันนี้โอ้โหมาแบบร้อนๆเลยนี่อืมสปาเกตตี้ผัดขี้เมานะ
ใช
อ่ายำมาม่าเขาก็มีนะนี่นี่นี่อ่ายำมาม่านะฮะแล้วก็จะมีเป็นหมี่หยกเนาะหมี่หยกนี่โรยกระเทียมเจียวมาหอมๆแบบนี้นะคะนี่
่ แล้วให้ดู station น้ำจิ้มเขาก่อนคือยาวมากใหญ่มากแม่ใครชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวอะไรก็คือปรุงได้เลยอ่ะ
นี่ฮะน้ำจิ้มเขามีให้เลือกหลายอย่างนะมีน้ำจิ้มหม่าล่านะฮะนี่ฮะอ่าแล้วก็มีน้ำจิ้มมูมามนะอันนี้เป็นสูตรของร้านเลยทุกคนมีน้ำจิ้มซุกี้อ่ามีน้ำจิ้มงาขาวและให้ดูน้ำจิ้มซีฟู้ดของที่นี่ฮะพริกมาแบบเดือดๆอันนี้คือหอมกลิ่นมะนาวมากนะทุกคนหรือใครชอบจิ้มแจ่วนะฮะอ่าเขามาแบบข้นๆแบบนี้เลยนะฮะ
แล้วให้ดูติ่มซำเขานี่มาแบบร้อนๆเลยเขาจะมีเป็นทั้งขนมจีบและก็ซาลาเปานะ
โอ้ยร้อนจริงทุกคนเป็นขนมจีบหมูเนาะแล้วก็ซาลาเปาเขาจะมีให้เลือกหลายไส้นะก็มาลองหยิบกันดูใครชอบอันไหนก็เนาะ
แล้วก็ข้างบนนี่เขาจะมีมาม่าให้เลือกแบบเยอะมากแทบทุกยี่ห้อใครชอบรสไหนก็คือหยิบได้เลย
ดูดูให้ดูกันแบบช้าๆนะครับนี่เป็นแถบยาวไปนู่น <laughs> ก็คือทั้งกำแพงอ่ะเป็นมาม่าหมดเลย
อันนี้ feel เหมือนมินิมาร์ทแล้วนะ
เออตรงนี้ที่น้องแจมหยิบอยู่นะฮะนี่ก็คือราคาไหนก็คือมาหยิบได้หมดเลยนะสองหนึ่งเก้า สามหนึ่งเก้า สี่สองเก้านะนี่ฮะให้ดูเขาจะมีเป็นท็อปปิ้งเครื่องเคียงต่างๆผักอะไรแบบนี้นะอ่าให้ดูกันแบบสดๆนะฮะอ่า นี่ฮะใครชอบอันไหนก็คือหยิบได้เลยนะเขาจะอยู่ในตู้แลสะอาดมากทุกคนเนาะแบบนี้ไม่มีแมงวันตอมด้วยเนาะ
ใช่แล้วหมูอะไรเงี้ยก็คือมีเยอะมากกุ้งขาวปลาหมึกอะไรมาตักได้หมดเลย
อ่านี่ฮะอันนี้จะเป็นกุ้งขาวปลาหมึกกรอบปลาหมึกสดนะฮะอ่าแล้วก็จะเป็นพวกเครื่องในอะไรแบบนี้เนาะหมูหมักไม่หมักหมูนุ่มหมูอะไรมีหมดอ่ะกินบุฟเฟ่ต์มันต้องสะใจแบบนี้ฮะไปฮะนี่กุ้งแม่น้ำ อือหือ <laughs> ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องนี่กุ้งแม่น้ำเน้นๆโอ้โหนี่เป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ฮะลงไปเลยฮะสารพัดหอยหอยนั้นลงไปด้วยเออเขี่ยลงไปเลยเธอเออนี่ลงไปในน้ำหม่าล่านะฮะอ่ะไปเทเข้าไปจวดๆแบบนี้เลย
แล้วให้ดูหมึกเขาอันนี้ก็คือตักได้เองไม่อั้นเลยนะ
เออมาเป็นตัวๆแบบนี้เลยจ้ะหมึกสดหมึกกรอบก็ลงไปเลยจ้ะแม่ลงไปเลย
ไปจ้า
อื อ <laughs> คติของเราก็คือเทเลยหรือกินทีเดียว
เราอะมันสายซีฟู้ดอยู่แล้วมาแบบเน้น
เออที่เรากินนี่ก็คือเขาจะเป็นเตาหม้อต้มแบบนี้นะแล้วก็เตาปิ้งย่างอยู่ข้างๆแบบนี้เลยก็สะดวกดีนะ
ๆใช
อยู่ใกล้ๆกัน่เลยเนาะอ่านี่อันนี้ให้ดูอันนี้จะเป็นไส้เป็ดนะฮะน่ะน้องแจ่มหยิบมาให้ดูหน่อยอันนี้รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะอยู่ในบุฟเฟ่ต์หมดเลย
ใช่ กินน้ำซุปหม่าล่ามันต้องมีไส้เป็ดแบบนี้เลย
เออลงไปเลยแม่ลงไปเลยอ่าเทไป
นี่
<laughs> เทไปอย่างเดียวจะหยิบขึ้นได้ไหมเนี่ยทีเนี้ย <laughs> หมูเนื้ออะไรที่เราตักมาอันนี้ก็คือแค่ส่วนหนึ่งนะทุกคนเพราะเรากลัวกินไม่หมดนะจริงๆเขาจะมีเยอะกว่านี้อีกเนาะ
ใช่ในเมนูคือมีเยอะมาก
หมูหมักหมูนุ่มเนื้อนู่นนี่อะไรก็คือจริงๆมีอีกเยอะแต่ว่าอันเนี้ยเราเอามาแค่พอประมาณพอแล้ว
เอามาแค่เสี้ยวหนึ่งของเมนูอ่ะ
พอ เออพอประมาณก็คือเต็มโต๊ะแล้วนะจริงอะ
กุ้งแม่น้ำย่างร้อนๆแบบนี้นะเธอเอ้ยฟินที่สุดแล้วกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
ไฟเขาแรงอยู่นะแป๊บเดียวสุกแล้วนี่
ใช่
อ่านี่ที่สำคัญคือชีสที่เราเห็นอยู่นี่นะชีสสั่งได้ไม่อั้นนะครับตักได้เรื่อยๆนะเขาจะเป็นชีสแบบก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะทุกคนก้อนคือใหญ่จริงนะเทียบกับนิ้วน้องแจ่มดิ
แล้วเวลาเอากุ้งไปจิ้มชีสนะคือฟินมาก
เออไส้เป็ดฮะ อืมน้ำซุปโคตรร้อนโอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นแล้ว
เดือดจริงเธอควันคือแบบขึ้นจอหมดแล้ว
ใช่อันนี้เราสั่งมาเป็นน้ำซุปหม่าล่าทั้งคู่เลยนะ
ใช
จริงๆเขาจะมีน้ำซุปหกแบบอย่างที่เราบอกกันเนาะอ่าแต่ว่าเราชอบกินหม่าล่าไงนี่ไส้เป็ดแบบร้อนๆแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องเออราดน้ำจิ้มไปฮะ
่ ใช่
โอ้โหดูความฉ่ำดีนะฟองเต้าหู้นี่พี่ใส่ให้เธอเลยนะโอเคไหม
ใส่ไปเลยเธอ
พี่ใส่ไปเลยนะเทไปเลยเดี๋ยวกินทีเดียว <laughs> เน้นเน้นเน้นเทรวบ
ไส้เป็ดของโปรดฉันเพราะออกเดินทางนะเธอ
อืมไปฮะร้อนๆโอ้โหควันยังท่วมอยู่เลยเธอ น้องแจ่มไม่รู้สึกร้อนแล้วตอนนี้
อือหือ
หิวแล้ว กับน้ำจิ้มเดือดๆเนาะนี่เนาะไส้เป็ดเขามาเส้นยาวๆใหญ่ๆเลยนะทุกคน
อืม เอาจริงแล้วหอมกลิ่นหม่าล่ามาก
เออกินกับน้ำซุปหม่าล่าไง
ค่ะ
ทีเด็ดแล้ว พี่ว่ากุ้งเธอมันจะไหม้แล้วว่าเธอ
อืม
ไฟเขาแรงนะที่นี่นะกินกุ้งก่อนไหมเธอกลับเอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนพี่ว่า
อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวมันไหม้เดี๋ยวเสียเออ
เดี๋ยวไม่ ให้ดูตัวหนึ่งเดี๋ยวเธอ
นี
อื่ม
โอ้โหอันนี้เนื้อเน้นๆนะนี่
ใช
ไปฮะเอาลงไปอาบในน้ำจิ้มแบบนี้เลย
่ ไปอาบน้ำพาน้องไปอาบน้ำ
เอออาบไปเลยจ้ะ <laughs> ดูพริกดูพริก
อันนี้อันนี้
อ่าไปฮะ จวด อื้อหือ
อือ
เนื้อเน้นๆแบบนี้เนาะ กุ้งแม่น้ำนะ
จริงๆอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดถ้าใครแบบยังเผ็ดไม่สะใจนะไปใส่พริกอีกจ้ะ
ใช่ ใส่พริกใส่มะนาวได้อีก เออ
ใช่
มาฮะ อื้อหือ เนื้อเน้นๆแบบนี้ แล้วกินได้ไม่อั้นอ่ะเธอ
ใช่
นี่แค่เซตแรกนะ หมดไปแล้ว <laughs> จานหนึ่ง
กินได้ไม่ไม่ไม่จำกัดเวลาด้วย
เออ นี่จะเป็นทั้งหมึกทั้งหอยเลยนะนี่ เออ มาเป็นตัวๆแบบนี้เลย หอยตัวใหญ่มาก หอยกับหมึกตัวเท่ากันเลยอะ
ใช่ขอราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไป
อ่า จวดๆนะ โอ้ดูน้ำจิ้มซีฟู้ด ร้อนมากแม่เธอ กล้องจะพังแล้วเนี่ย
อ่า
<laughs> นี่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 อ่า กินแบบเดือดๆแบบนี้นะฮะ จะใส่หมึกกรอบไปด้วยใช่ไหมเมื่อกี้นี้
ใช่ใส่ทุกอย่างอ่ะซีฟู้ดที่มี
มาฮะ อื้อหือแม่
หื มเธอเอาจริง
คือขึ้นแล้วก็กินเลยวะ <laughs> เออ
ดูดิดูควันยังอยู่เลยอ่ะ
หอยตัวใหญ่ๆเนาะ อันนี้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะ
ใช
เอามาแต่เนื้อละ
่
อื้อหือ เป็นไง น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดไหม
ชอบกินแซ่บมากใครชอบกินเผ็ดๆนะถูกใจน้ำจิ้มที่นี่แน่
เออ นี่ดูพริกดิ เขาปั่นมาเลยเนาะ เป็นสีออกแบบสีเหมือนที่เราเคยชอบกินอ่ะ
ใช่
เนาะ
เธอแล้วพอไปลวกในน้ำซุปหม่าล่าอีกโอ้โหทั้งเผ็ดทั้งชา
<laughs> แล้วดูควันเดี๋ยว <laughs> ไปครับแม่ฮะ
อ่ะ
หมึกกรอบชิ้นใหญ่ๆ นี่ของโปรด
ใช่
ของโปรดเราเลยแหละ โอ้โห
เธอดู
ดู
อันนี้คือมีดเขาพังหรือไงไม่ได้หั่นเนาะ
<laughs> เออ ไปฮะ อื้อหือ
ขอกินเนื้อบ้างเธออันนี้จะเป็นเนื้อเสือร้องไห้ออสเตรเลียนะ
อืม ให้ดูแผ่นฮะ ยาวๆ ใหญ่ๆเนาะ เออ นี่ อันนี้จะเป็นเนื้อหั่นเต๋านะ อ่ะ เธอ จวดลงไปเลยจ้ะแม่
เธออันนี้เป็น feel เหมือนสเต็กเลยอะ
ใช่ หั่นมาแบบก้อนนั้นอ่ะ โอ้โห ดูดิ ก้อนไม่ได้เล็กๆนะเธอ
ใช่คือมาแบบก้อนใหญ่จริง
อ่า นี่ แล้วก็มีลิ้น ลิ้นวัวด้วยจ้ะ แน่ ลิ้นวัว ลงไปเลยฮะ ลงไปแบบนั้นเลย อ่า อันนี้ไม่ต้องย่างนานนะเธอ
ใช่
เดี๋ยวมันเสีย texture เนาะ แค่นี้พอแล้วเนี่ย เออ ขึ้นเลยลิ้น โอ้ ร้อนๆนะ อันนี้มีเนื้อหลายส่วนมากทุกคน เอามาลองกินแทบทุกอย่างแล้ว แต่ว่าเหลือเยอะ
ใช
<laughs> กินไม่ไหวอ่ะ
่ ขอกินลิ้นก่อนเลยชอบมาก
เออ นี่ฮะ กับน้ำจิ้มพอนสึเนาะ ไปฮะ
ใช่
อื้อหือ น้ำจิ้มนี่เขาก็มีให้เลือกเยอะนะ เป็นพอนสึ เป็นงาขาวนะฮะ แล้วก็จะเป็นซอสเปรี้ยวนะ แล้วแต่คนชอบใครกินอันไหนก็
ใช่
อ่า เลือกจิ้มได้เลย
หรือว่าถ้าใครชอบกินกับพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดสุกี้อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ชอบไง
เออ ก็ adapt เอาเองอ่ะ คุยง่ายเนาะ
ใช่
อื้อหือ อันนี้ลิ้นนะเนี่ย กินได้แบบไม่อั้น
เสือร้องไห้เสือร้องไห้
เออ นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยป่ะ โห เธอกิน <laughs> กินทีเดียวสามชิ้นเลยแม่เจ้า <laughs> เจ้าของร้านร้องไห้แล้วแบบนี้ <laughs> ชิ้นนี้พี่ลงเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวกินกับเนื้อหั่นเต๋า สองกระทงเลย เดี๋ยวพี่กินด้วย <laughs> เอาแบบลงแบบให้มันละลายแล้วเดี๋ยวยืดขึ้นมาเนาะ
เอาคลุกเอาคลุกชีสแบบฉ่ำๆเลย
เออเออ แบบนั้นเลย
ระหว่างรอชีสสุกเราก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
เออ ของกินเล่นนะ โอ้โห ไม่เล่นแล้ว <laughs> ใครจะเทกันนะนี่
กินจริงจังทุกอย่างจ้ะ
เออ นี่นี่อันนี้จะเป็นแมงกระพรุนกับกุ้งขาวนะ
ใช
อ่่า จานใหญ่ๆเด้อ
เอาจริงแมงกะพรุนอ่ะกินกับน้ำซุปหม่าล่าก็อร่อยนะมันจะแบบกรึบกรึบ
ลงไปเลย ใช่ แล้วยิ่งกินกับน้ำจิ้มเผ็ดๆเปรี้ยวๆเนาะ
แซ่บ
นี่เอาเนื้อหั่นเต๋าลงไปคลุกแบบนี้เลย เออ ม้วนไปแบบนั้นแหละแม่จ๋า แล้วดึงขึ้นมากูจะดึงขึ้นไหมเนี่ย ชีสเขาหนามากนะ
โอ้โหเธอ
ดูดูดู อันนี้ดึงแบบ โอ้โห ชีสหมดถ้วยอ่ะพอดีอ่ะ ชีสเดียว
ดึงขึ้นไม่เท่าไหร่นะจะกินยังไงก่อน
อ่ะเธอลองดึงดิ จะได้ยาวแค่ไหนอ่ะดูดิ
อ่ะไป
เออ ไปอีกอ่ะ ไปอีกแม่
ไม่ไม่แขนตึงละแขนตึงละ
แม่ไปอีกแม่ไปอีก อ่ะแม่ยืนแม่ยืน แม่ยืนอ่ะ แม่ยืน เออ เออ นั่นแหละ เออ
ไม่ได้โต๊ะอื่นเขานึกว่าเล่นกายกรรมแล้วนะ ปัญหาตอนเนี้ยคือจะม้วนกลับยังไงอะเธอ
<laughs> เอาให้ขาดเลย ดึงให้ขาดเลย
ต้องตัดแล้วแหละไม่แขนสุดแล้วเนี่ยแขนตึงแล้ว
เออ เอ้ยเธอซูดบะหมี่ไงซูดแบบบะหมี่พี่มาวินอ่ะเออ
เอารู้แล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอาไปเลย อืม กินแบบพี่มาวินกินเห็นปะที่เขาซูดๆอ่ะ
อืม อันนี้เราซูชิ
ไม่ได้ <laughs> อืมดูดิ ยาวเป็นรถไฟเลยเนี่ย
อืมเขาว่ากินแบบปกติเหอะเธอเดี๋ยวค่อยเอาไปกินกับหมูสไลด์
เออ นี่โอ้โหชิ้นใหญ่ๆ
โอ้โห
กินทีละชิ้นเลยทีละชิ้นนี่เธอ
มามา
<laughs> ปกติเธอคือจะกินสองชิ้นตลอดเลย <laughs> เออไป
กินคำใหญ่ตลอดเลยอ่ะ
เนื้อเขาจะมาแบบนุ่มๆหนาๆเนาะ
อืมเธอ ใช่แล้วหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนุ่มมาก
อืมแบบนี้ครับ อันนี้ต้องโดน อันนี้ต้องโดนจริง
อืมดี
อืม แต่แล้วแต่คนชอบนะ ใครชอบส่วนอื่นก็ลองเลือกดูนะ ในใบเมนูเขาจะมีให้เลือกเยอะ มีเนื้อออสเนื้อไทยเนาะ ถ้าสี่สองเก้าแบบเราอะเนาะ
ใช่
อันนี้จะเป็นแมงกระพรุนนะฮะ แมงกะพรุน น้ำซุปหม่าล่ากับน้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs> จัดเต็มตลอดเลย
ล้นถ้วยตลอดเลยอ่ะ
เออ นี่ฮะ ฉ่ำๆ ชิ้นใหญ่ๆนะ ไปฮะแม่ กินเลย อือหือ อันนี้คือโคตรกรึบ
อืม
พูดเลย
ใช่อันนี้อย่าไปลวกนานนะลวกสักประมาณกี่วินะเธอสิบวิอืม
สิบวิ สิบวิ สิบห้าวิพอแล้ว เอาแค่จุ่มๆอ่ะ
ใช่
จุ่มแป๊บ
มันแบบกรึบๆอยู่
ๆ ใช่ อันนี้ถือว่าสุกไปนะ จริงๆแล้วมันต้องไม่ไม่ไม่เป็นสีน้ำตาลมากนะ
ใช่
ถ้าสีน้ำตาลมากแบบนี้มันจะสุกไปแล้ว
ใช่ พอถ้าทิ้งไว้นานอ่ะมันจะเป็นเหมือนหนังยางเลยเนาะ
ใช่ มันจะหด มันจะแข็ง
ค่ะ
ลวกแป๊บเดียว เออ มันกำลังกรุบๆเด้งๆเนาะ
อืม ไปทุกคนถ้าใครอยากตามเรามานะ ตามมาได้เลยร้านเนี้ยเขาชื่อร้านมุมมามสุกี้นะ สาขาพัทยาเขาจะอยู่ในซอยเนินพับหวานเนาะอยู่ตรงโลตัสที่เปิดใหม่คือเข้าจากสุขุมวิทมาประมาณห้าร้อยเมตรอะเนาะเธอเนาะ
ใช่ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดพิกัดไว้ให้ดีกว่า
ใช่เขาจะเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงตีสามเลยนะ จะบอกว่าคุ้มมาก
โอ้โหตีสามเลยเหรอ
จริงๆ จะบอกว่าคุ้มมากตอนเนี้ยโอ้โหพุงจะแตกกันเนี่ยแล้วดูเสื้อดิ
เออเละเทะ
ตำนานความเลอะเทอะ
เออ เลอะทุกชุดจริงๆ ดีไม่ใส่เสื้อขาวมาเธออะ
แล้วก็ชอบด้วยนะ